เจริญพรเจริญธรรมวันนี้ จะได้มารีวิว แก้วมรกต มาตรงนี้ ขยับมาใกล้ๆ เป็นต้นไม้ประดับที่ชอบมากเลย เป็นต้นไม้ประดับที่ชอบมากเห็นไหม ใบของเขาเนี่ยเวลาแก่ตัวมาก็จะเหลืองเหลืองไม่พอนะ ตรงนี้ก็หล่นนะ ตรงเง่านี้ก็จะหล่น เป็นต้นไม้ประดับที่ชอบมากเลยแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ชอบที่สุดเลยคือไม้มรกตนี่แหละ เขามีเสน่ห์นะเห็นไหมเขาจะเขียว พยายามขยับมาใกล้ๆด้วยแล้วก็ หลายมุมหลายมุมมอง เป็นต้นไม้ที่ชอบใช้ ในการปลูกแล้วก็ เรา ก็คือชอบมากเลยคือต้นไม้แก้วมรกตเขาเรียกว่าแก้วมรกตเนี่ยปลูกง่ายเขาไม่ค่อย กินน้ำเท่าไหร่เขาไม่ค่อยกินน้ำเท่าไหร่หรอก รดครั้งหนึ่งแล้วก็ 3-4 วันเขาก็อยู่ได้3-4 วันเขาก็อยู่ได้เอาต้นไม้นะถ่ายต้นไม้เพิ่มพร้อมว่าเป็นถ่ายที่โอ้ว่า ท่านเก่งอยู่แล้ว นิมนต์ขยับมาตรงนี้ครับกล้อง นิมนต์ เจริญพรเจริญธรรมนะ วันนี้จะรีวิวเกี่ยวกับต้นไม้ และแก้วมรกตนี้เป็นต้นไม้ที่ผมหรืออาตมา หรือหลวงพี่แหละชอบมากเลยดูเง่าเขาสินี่ ถ่ายลงมาเง่าเนี่ย เวลาเขาแก่ตัวมาเนี่ย เราไม่ต้องไปตัดนะ มันจะเป็นของเขาเอง มันจะเป็นของเขาเอง แล้วก็เป็นต้นไม้ที่สวยมีเสน่ห์ เขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมลงนะ เขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมลง ดินที่เราใช้ก็คือดินปกติธรรมดาแต่ก็เอาทรายเอาอะไรได้อย่างเงี้ยเอาปุ๋ยทรายเอาปุ๋ยใส่นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าจะบำรุงให้ก้านเขาใหญ่แล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ย ปุ๋ยไม่ต้องใช้ก็ได้มันเป็นเคมีเอาพวกขี้วัวขี้ควายเนี่ยใส่ ถ้าเป็นเคมีแล้วมันจะแข็ง มันแข็งกระด้าง ถึง3 นาทีหรือยัง
อีก
ลองซูม เอาไปรีวิวให้หน่อย ยังไม่ถึง3 นาทีเลย เอาว่ารีวิว เห็นไหมสวยมากเลย อาจารย์ชอบไหมครับ ต้นอย่างนี้ชอบเหมือนผมไหม
ชอบชอบชอบโอ้ต้นไม้เลยชอบเลย
ท่านว่าสวยไหม
สวยสิ ต้นไม้สวยสิ
ดูเง่าเขาสิ
เออ เงาเงาเงา
เวลาเขาแก่ตัวมาเราไม่ต้องไปตัดนะใช่ไหม
อืม
เรื่องต้นไม้ยกให้อาจารย์ อาจารย์บุรัตน์เนี่ยจะเก่งเรื่องต้นไม้มากเลย
ถึงเอาละบ่
รีวิว แก้วมรกต สวยงามมากเลยนะครับ แก้วมรกต บางคนก็ว่าเป็นพืช เป็นไม้ ก็เป็นไม้ประดับนั่นแหละครับ เห็นไหมดอกเขา เริ่มมวน ยอดอ่อนของเขาสามารถกินได้นะ ยอดอ่อนของเขา